สวัสดียามดึกนะครับเพื่อนๆนะวันนี้ก็มาอัปเดตข้อมูลคริปโตกันสักหน่อยนะครับนะก็ตอนนี้ตลาดแดงกันอย่างที่เห็นนะครับหลายๆตัวก็ลงมาค่อนข้างหนักหลายๆคนก็คงจะ ถอนคันเร่งก่อนในตอนนี้เพราะว่าเราดูสถานการณ์ของ FED ที่กำลังจะมาในช่วงคืนนี้นะครับหรือว่าวันพฤหัสตีหนึ่งนั่นแหละนะครับหรือว่าคืนพุธนั่นเองนะครับนะว่าลุงเจริญจะว่ายังไงนะครับก็คิดว่าน่าจะลดดอกเบี้ยกันแน่นอนนะครับซึ่งลดเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ก็ต้องไปว่ากันแต่ถ้าเราดูตอนนี้ตลาดเนี่ยมองว่าน่าจะลดถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลดเยอะมากๆนะครับนะลดเป็น double เลยนะ ก่อนหน้านี้คาดการณ์อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับแต่รอบนี้คาดการณ์อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นคงไม่มีใครรู้นะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงแต่ผมรีบมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆกันก่อนแล้วกันนะฮะว่าถ้าตลาดออกมาเป็น ศูนย์จุดสองห้า เนี่ยมักจะเป็นเรื่องที่ดีมากกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราดูเนาะตอนปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับลด ศูนย์จุดสองห้า หลังจากนั้น เอส แอนด์ พี เขียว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 นะฮะต่อปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้น เอส แอนด์ พี เขียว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  ตอนปี สองพันหนึ่ง ลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้า ตอนปี สองพันหนึ่ง กับปี สองพันเจ็ด ลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้า ทั้งสองครั้งนะ เป็นไปตามที่เห็นแดงอ่วมๆเลยหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าถ้า FED เขาลดดอกเบี้ยเยอะเนี่ยมันหมายความว่าเศรษฐกิจชักเริ่มไม่ไหวแล้วเลยต้องลดเยอะอันนี้ตลาดอาจจะมองไปแบบนั้นนะเพื่อนๆระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับถ้า มันเป็นสิ่งที่ยิ้มได้เนี่ยก็คือจะต้อง ตัวเลขต้องออกมาที่ ศูนย์จุดสองห้า จะเป็นเรื่องที่ที่ดีนะครับแต่ก็โอเคพอตัวเลขออกมา ศูนย์จุดสองห้า หลายคนอาจจะผิดหวังแล้วก็เทออกมาเนาะแต่ระยะยาวผมว่าดีกว่านะครับอันนี้ถ้าเทียบกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ยังไงระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยแต่ถ้ามันเป็น ศูนย์จุดห้า โอเคแหละตลาดอาจจะเฮนะตลาดอาจจะยิ้มได้เฮนะฮะแต่ระยะยาวเนี่ยเสียวๆเหมือนกันนะครับนะว่าเราอาจจะต้องเข้าสู่ bear market หรือเปล่าถ้า เอส แอนด์ พี มันลงไปตามๆปี สองพันเจ็ด แล้วก็ สองพันหนึ่ง เพราะว่าถ้า เอส แอนด์ พี ลงยังไง Bitcoin มีโอกาสจะลงด้วยเช่นเดียวกันอยู่แล้วนะครับยังไงจ้องๆกันให้ดีนะตอนนี้ก็หลายๆตัวเท sell off ออกมาค่อนข้างเยอะยังไงใครที่รอจังหวะในการซื้ออยู่ตอนนี้ก็ ผมว่ารอมันเทหนักๆอาจจะเป็นไส้เทียน ลึกๆก็ได้นะครับเพื่อนๆยังไงจ้องให้ดีในช่วงค่ำคืนวันนี้ตอนตีหนึ่งนะครับทีนี้จะไปดูที่ชาร์ตบิตคอยน์สักนิดหนึ่งนะครับวันนี้ก็ เอ็ม เอ ซี ดี Day อยู่เหนือศูนย์ไปแล้วนะแต่ก็โอเคตอนนี้ราคาบิตคอยน์มันแดงลงมานะก็เลยได้ส่งผลให้ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ drop ลงมาอ่าจนทำให้กลับไป ต่ำศูนย์อีกแล้วนะครับนะสำหรับ time frame day นะเพื่อนๆนะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคืนนี้มันขึ้นไปเนี่ยก็น่าจะส่งผลให้ เขียวหรือว่ามีสัญญาณซื้อ action zone นะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอดูพรุ่งนี้ confirm ตอน เจ็ดโมงเช้าอีกทีหนึ่งนะครับว่าราคาจะขึ้นไปยืนอยู่เหนือเส้นศูนย์ได้หรือไม่นะครับยังไงระมัดระวังแต่ก็มีลุ้นเหมือนกันนะถ้าคืนนี้เป็นอะไรที่ดีก็น่าจะเป็นสัญญาณเขียวนั่นเองนะครับนะก็ขอให้เขียวรอบนี้เขียวจริงๆแล้วกันนะครับเพราะว่าเขียวรอบเนี่ยเป็นการเขียวที่ fail มากี่รอบแล้วเพื่อนๆ fail มาหนึ่งรอบ fail มาสองรอบ fail มาสามรอบรอบนี้เป็นรอบที่สี่นะครับว่าจะ fail หรือเปล่าแต่รอบนี้ข้อดีคือเป็นการเขียวที่ยก low นะเพราะว่าก่อนนี้เขียวจริงนะแต่ทำ low ใหม่เขียวจริงนะแต่ทำ low ใหม่ low ใหม่ low ใหม่ตลอดรอบนี้เขียวจริงนะ หรือเปล่านะครับแต่ถ้าเขียวรอบนี้จริง มันจะไม่ทำ low ใหม่นะครับถือว่าเป็นการเขียวที่น่าจ้องเหมือนกัน ยังไงศึกษาแล้วก็จับจ้องกันให้ดีนะครับ รวมถึงถ้าเราดูในเรื่องของ time frame week ถือว่าตอนนี้ไม่แปลกใจที่หลายคนจะถอดใจกันนะครับ เพราะว่าเราอยู่ในเลเวลที่ตัว Bollinger Band Width เนี่ยมันต่ำมากๆ หรือพูดง่ายๆเลยว่าความผันผวนของราคาเนี่ยมันต่ำแทบจะ all time low เพื่อนๆ คืออันนี้คือตั้งแต่ตอน สองพันสิบ เลยนะเพื่อนๆนะ คือตั้งแต่บิตคอยมาเลยอ่ะเพื่อนๆกราฟมาแบบนี้เลยนะ คือถ้าต่ำแบบนี้ถ้าเราดูดิ ไม่น่าเชื่อนะว่าเราอยู่ในเลเวลนี้นะครับเพื่อนๆ หรือว่าในจุดที่ คนไม่เอาแล้ว หรือว่าในจุดที่คนอึดอัดอะเพื่อนๆ ถ้าเราดูนะเวลาที่ราคามันต่ำมาแบบนี้ ดูราคาบิตคอยอันนี้คือ time frame week นะ time frame ใหญ่เหมือนกันเพื่อนๆอ่ะดูว่าราคาบิตคอยเป็นยังไงกันบ้างนะครับในแต่ละครั้งแล้วกัน นะครับ อันนี้ผมตีให้ดูแล้วกันเนาะอ่ะประมาณแบบนี้อ่ะก็ส่วนใหญ่แล้วกัน ส่วนใหญ่มักจะเป็น ราคาที่ดีแล้วกันนะครับนะก็โอเคแหละมันอาจจะลงไปต่อก็ได้นะ แต่หมายถึงว่าถ้าคุณซื้อในจุดที่คนไม่ให้ความสนใจกันแล้วเนี่ยก็ถือว่าส่วนใหญ่จะไม่แย่แล้วกันเอาแบบนั้นแล้วกันโดยเฉพาะถ้ามันเป็นขาขึ้น คุณก็จะซื้อได้หลุมมากๆเลยนะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะว่ารอบนี้ time frame week ต่ำขนาดนี้เป็นของแท้หรือเปล่านะครับเพราะอย่าลืมว่าการต่ำขนาดนี้อึดอัดมากกว่าตอนที่ราคาบิตคอยอยู่ที่ หมื่นหกพัน หรือว่าช่วง bear market หรือว่าช่วง เอฟ ที เอ็กซ์ collapse อีกนะครับแล้วก็ในขณะนี้ short term holder นะครับในช่วง สามสิบ วัน หรือว่าสายเก็งกำไรระยะสั้นๆ หรือว่า short term holder ในช่วงนี้นะครับ หายไปแล้วเพื่อนๆ หรือว่า supply หายไปจนถึงเลเวลประมาณสักลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือต่ำที่สุดในรอบตั้งแต่ตอนปี สองพันสิบสองอ่ะเป็น สิบ สิบ ปีนะครับเพื่อนๆนะในตอนตอนเนี้ย ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆ ในเรื่องของคนที่อยู่ในขณะนี้ถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะเชื่อ ค่อนข้างจะชอบบิตคอยแล้วกัน ไม่ว่าคุณจะชอบหรือว่าไม่ว่าคุณจะ long อย่างน้อยเราก็เป็นพี่น้องเสรีบล็อกเชนนะเนาะแต่ จะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างชื่นชอบนะครับ กลุ่มที่เป็น tourist หรือว่าเป็นเป็นคนที่มาฉาบฉวยเนี่ยตอนนี้ ไม่อยู่เหมือนกับในช่วงตอนปี สองพันสิบสอง แล้วนะครับ หายขนาดนั้นเลยนะเพื่อนๆซึ่งตอนนั้นราคาบิตคอยคือหลุมมากนะ ก็คือเป็นหลุมอะแล้วหลังจากนั้นคือพัมเลยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะแล้วว่ารอบนี้จะเป็นยังไงนะครับและใครนะครับที่ยังไม่ได้เข้าไปรับส่วนลดค่าธรรมเนียม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ lifetime ตลอดชีวิตของทาง OKX นะครับยังไงอย่าลืมเข้าไปรับกันได้นะครับ จะได้ประหยัดค่าธรรมเนียมกันไปด้วยนะครับนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวดีๆ ที่มีให้กันละกันนะครับ ก็อยู่ในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ หากใครที่สมัครแล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปในกลุ่ม Discord นะครับเพื่อดูในเรื่องของกราฟต่างๆ กันได้เลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรตรงห้องแบบมันกราฟตรงนี้นะครับนะก็ถ้าใครยังไม่เห็นห้องนี้ทักเข้ามาที่ไลน์กันก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ แจ้งเลข ยู ไอ ดี มาได้เลยนะครับ และใครที่เป็นสายเทรดนะครับ อย่าลืมเข้าไปจอยกิจกรรม Moon Rabbit กันได้นะครับ เพราะว่าจะหมดเขตในวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับ เพื่อนๆนะสำหรับคนที่เทรดอยู่แล้วเนาะก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ iPhone สิบหก AirPods หรือว่าตัว Omega นะครับเป็นนาฬิกานะก็ลองเข้าไปดูกันได้เผื่อจะได้รางวัลกับเขาบ้างนะครับ ก็ไปทำ task ต่างๆ ก็จะมีปุ่มให้กดตามนี้นะครับนะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ที่ยังไม่ได้เทรดก็ทำตามนี้ทำตาม task นี้กันได้เลยนะครับนะจะได้ไม่เสียโอกาสกันนั่นเองนะครับแต่ถ้าใครเป็นมือใหม่นะครับผมก็แนะนำให้เก็บเป็น spot จะดีกว่านะครับยังไงอย่าลืมศึกษา hardware wallet กันเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าว่า not your key not your coin นะครับกระดานเทรดเอาไว้เทรดอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าจะเป็นสายเก็บออมสายถือระยะยาว สาม ปี ห้า ปี สิบ ปี ควรศึกษา hardware wallet นะครับซึ่งตัวนี้ในเว็บไซต์ก็ ลองเข้าไปเลือกกันได้แล้วกันนะผมว่าหลายๆตัวน่าจะหมดกันไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับนะก็ผมใช้ตัว OneKey อยู่นะก็ลองเข้าไปเลือกตามที่ชอบเลยนะครับตอนนี้อ๋อของเริ่มมาแล้วนะเพื่อนๆโอเค OneKey อ๋อหมดแล้วไม่ทันแล้วเพื่อนๆเสียใจด้วยนะครับผมใช้ตัวนี้อยู่นะก็มีตัวไหนเหลืออยู่ก็เราลองไปดูกันได้แล้วกันจริงๆมันใช้ได้หมดแหละนะครับก็ก็อันไหนมีก่อนก็เลือกกันก่อนก็ได้นะครับตอนนี้เป็นจุดที่ยังซื้อได้อยู่ถ้า bull run ซื้อไม่ได้แล้วนะเพื่อนๆนะลิงก์อยู่ในด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ